เค อันนี้กุ้งเต้นนะครับ เปิดเพลงไหนก็เต้น
มาเปิดเพลงก็เต้นได้
เอาบ่ มาเปิดเพลงก็เต้นได้เนาะ หากินได้ที่สปริงเวย์เขื่อนลำปาว ผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอ เว้าไป เราก็ใส่มะนาว มะกอก ข้าวคั่ว พริกผง
ให้อีแม่เนี่ยเอาตะกุ้งมายิงนั่น
แล้วก็ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เลือกให้แม่แน่
อาหารตัวไม่ต้องเป็นดี
ไหนกุ้งเต้น ว้าวว้าวว้าว กุ้งเต้น แต่แซ่บเถอะเนาะ โอ้ อันนี้จักบาทครับ 60 บาท โอ้ โอ้ จะแซ่บเลยนะครับ โอ้ น่าทานมากเลยครับ ขอบคุณครับ